สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนการผสมปุ๋ย AB แบบผงนะฮะว่าจะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเรามา ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเตรียมภาชนะสำหรับการละลายปุ๋ยนะครับ อย่างเช่นปุ๋ยของเรามีขนาด 5 ลิตรนะครับ ภาชนะที่ใส่ควรจะมีขนาดมากกว่า 5 ลิตรนะครับ เพื่อง่ายต่อการผสมนะครับ นี่เป็นปุ๋ย A และปุ๋ย B นะครับที่เราจะทำการผสมนะครับ เราจะเริ่มผสมจากปุ๋ย A ก่อนนะครับ ความจริงเราจะผสมปุ๋ย A หรือปุ๋ย B ก่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกนะฮะเราจะเริ่มจากการผสมปุ๋ย A ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปผสมปุ๋ย B นะครับ ก่อนอื่นให้เราเติมน้ำไป 5 ลิตรสำหรับการ ผสมปุ๋ยครับ เมื่อได้แบบนี้ให้เราเริ่มที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ก็คือการเตรียมปุ๋ยนะครับ ผมจะตัดออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ในถุง เขาจะมีตัวเลขบอกนะครับ ก็คือ A1 A2 แล้วก็ A3 นะครับ ให้เราเริ่มจากการเทปุ๋ย A1 ไปก่อนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วย A2 แล้วก็ A3 นะครับ ให้เราใส่ปุ๋ย A1 ไปก่อนนะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ จากนั้นให้เราคนให้เข้ากันนะครับ ให้ปุ๋ยจากเม็ดแบบนี้ ละลายเป็น เนื้อเดียวกับน้ำเลยนะครับ เมื่อเราคนจนปุ๋ยละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำแล้วนะครับ ให้ตามไปด้วยปุ๋ย A2 เลยนะครับ ให้ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ คนไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะ เป็นเนื้อเดียวกันครับ เมื่อเราคนจนปุ๋ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำแล้วนะครับ ให้ตามไปด้วยปุ๋ย A3 เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ พอเราใส่ปุ๋ย A3 ลงไป สีของเขาจะเริ่มเปลี่ยนออกเป็นสีออกแดงๆนะครับ เราก็คนจนกว่าเขาจะเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลยนะครับ เมื่อเราคนให้ทุกอย่างเข้ากันแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราปล่อยทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะครับ เพื่อความชัวร์ว่าปุ๋ยของเราละลายหมดแล้วนะครับ เมื่อครบ 15 นาทีแล้วนะครับ ให้เราทำการกรอกใส่ขวดที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ เมื่อกรอกใส่ภาชนะเสร็จแล้วเราก็จะได้ปุ๋ย A แบบน้ำ 5 ลิตรตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ต่อไปผมจะเริ่มผสมปุ๋ย B นะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมน้ำในถังให้ได้ 5 ลิตรตามจำนวน ปุ๋ย ผงที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ปุ๋ย B ออกมาให้ดูก่อนนะครับ ปุ๋ย B ส่วนผสมจะมีทั้งหมด 7 ถุงด้วยกันนะครับ ก็คือ B1 B2 B3 B4 B5 B6 แล้วก็ B7 นะครับ เราจะเริ่มผสมเหมือนปุ๋ย A เลยครับ ก็คือเริ่มจากการผสมปุ๋ย B1 ก่อนนะครับ และตามด้วย B2 B3 B4 จนไปถึง B7 เลยนะครับ ผมจะเริ่มใส่ปุ๋ย B1 ไปก่อนนะครับ จากนั้นคนให้เข้ากันนะครับ พอคนจนปุ๋ย ละลายเข้ากันกับน้ำนะครับ ให้ตามไปด้วยปุ๋ย B2 เลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ พอปุ๋ย B2 เริ่มละลายเข้ากันกับน้ำนะครับ ให้ตามไปด้วยปุ๋ย B3 เลยครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วให้ตามไปด้วยปุ๋ย B4 เลยนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วให้ตามไปด้วยปุ๋ย B5 ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ จากนั้นให้ตามด้วยปุ๋ย B6 ครับ ให้ตามไปด้วยปุ๋ย B7 ครับ จากนั้นก็คนครับ เมื่อคนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นให้ทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับ เพื่อ ให้ปุ๋ยละลาย ได้ดีนะครับ เมื่อเราทิ้งไว้จนครบ 15 นาทีแล้วนะครับ ให้เรา ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ปิดฝา ก็เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ย A และปุ๋ย B จำนวน 5 ลิตรตามที่เราต้องการแล้วนะครับสำหรับอัตราปุ๋ยการใส่ผักอายุ 7-14 วันผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ส่วนผักอายุ 14 วันขึ้นไปจะใส่5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทิ้งไว้ให้กับผมนะครับ แล้วหากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ